เม่งถึง
เป็นขนมขนมเหนียวเหนียวคลุกงาตอนนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้ตัวใหม่ครับอันนี้อันนี้อร่อยครับขายดี
ครับผมกับที่นี่อันนี้ครับ ครับผม อันนี้เป็นอะไรฮะ
เขาเรียกขนมบัวหิมะอันนี้เป็นขนมเขาเรียกขนมหน้างา
ครับผม
อันนี้จะมีในถิ่นฉะเชิงเทราที่เดียวครับ
ครับมีที่นี่ที่เดียว
ทั้งประเทศไทยมีที่เดียวที่ฉะเชิงเทรา
ครับผมตั้งเซียงโจนี่นับมาถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วฮะ
อันนี้นะครับประมาณ แปดสิบปีได้
แปดสิบปี
ครับครับ
ทำยังไงฮะใช้อะไรเป็นหลักทำให้ทำให้สามารถคงคุณภาพแล้วก็คงความอร่อย จนมีชื่อเสียงมายาวนานถึงแปดสิบปีฮะ
คือเราก็พยายามจะแบบต่อยอดอาชีพของ ของพ่อแม่นะที่อุตส่าห์ดั้นด้นมาจากเมืองจีนนะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
ก็ทำด้วยใจ
ก็ ทำด้วยใจครับ
ครับตอนนี้คือร้านตรงนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่ฮะ
สาขาอันนี้เป็นถือว่าเป็นสาขาใหญ่
ครับผม
ธรรมดาตอนนี้ก็มีประมาณสักหกสาขาได้ร้านของเราก็คือโชคดีที่ว่าเราได้พัฒนาการแบบว่าทำเป็นเหมือนกับเป็นร้านค้าที่มีสถาปัตยกรรม
ครับ ครับ
นำการค้าด้วย
ครับผม
คู่กับการค้าครับ
คือเข้ามาเห็นสถานที่แล้วก็น่าแวะน่าเข้ามาเดินเนี่ยเหมือนที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ที่สาขาใหญ่นะฮะปิดท้ายครับอยากให้พี่ช่วงชัยเนี่ยนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับที่ดูอยู่ถึงข้อคิดนะครับหรือว่าคติในการประกอบอาชีพนะครับที่ตั้งเส้งจั๊วเนี่ยใช้ในการประกอบอาชีพมายาวนานถึงแปดสิบปีครับ
สถานที่มันก็อยากจะ ครับครับครับ จะทำอะไรก็ต้องมีความฝันก่อน
ครับ
ครับความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นขยันอดทน
ครับ
แล้วก็ มีความพยายามนะฮะ
ครับ
ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นครับ
อยู่ที่นั่น ครับผมครับวันนี้ขอบคุณพี่ช่วงชัยมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาทานขนมเปี๊ยะกันดีกว่าครับพี่อันนี้บัวหิมะ บัวหิมะ คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับไอเดียไอดูนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาต่อยอดในวันนี้เรียกได้ว่าเจ้าของอาชีพนะครับเขามีความตั้งใจมีความคิดสร้างสรรค์และที่สำคัญเขาลงมือทำด้วยความอดทนครับหากว่าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ๆหรือว่ามองหาช่องทางใหม่ๆในการทำงานนะครับในการสร้างรายได้ลงมือทำนะครับแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจรับรองเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยนะครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับผมขอบคุณมากนะครับ
ช่วงไอเดียไอดู
คุณผู้ชมครับคิดเหมือนผมไหมครับว่าตอนนี้บ้านเราอากาศร้อนมากเลยนะครับนี่ถ้าเกิดผมได้ banana split นะฮะหรือว่าช็อกโกแลตซันเดย์สักถ้วยหนึ่งนะคุณผู้ชมแหลมเลยอะ อะไร
พี่ไอติมโบราณลอยช่าง
ไอติมโบราณเฮ้ยหน้าพี่ออกจากทันสมัยขนาดนี้
ของดีของดังเมืองแปดริ้วเหมาะกับพี่เอฟโบราณเหมือนกัน
จริงเหรอ ขอบใจโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว Where you come from?
I'm from Thailand.
โอ้เหรอนี่นี่เกิดมาผมเป็นงี้เลยป่ะ
Yeah. ฝรั่งแม่แม่เป็นฝรั่งไปนะ
เอา เอาอย่างนี้
Bye.
คุณผู้ชมครับวันนี้นะทีเด็ดอาชีพของผมนะครับไอเดียไอดูเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเจอกับเจ้าของไอเดียไอติมโบราณร้อยช่างครับไปคุยกับเขากันครับว่าเขาทำยังไงไอติมโบราณร้อยช่างนะครับถึงได้โด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับถูกอกถูกใจผู้บริโภคทุกรายเลยนะครับเดี๋ยวตามผมไปเจอกับเจ้าของกันเลยครับ
You want to, everything will be alright if we just keep dancing like we're.
ไอติมมาแล้วจ้าโอ้โหคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเจ้าของไอเดียไอดูในวันนี้แล้วครับพี่เพนนะครับเจ้าของแบรนด์ไอติมไอเดียร้อยช่างนั่นเองครับสวัสดีครับพี่เพนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่เพนครับคือผมเคยทานแล้วอร่อยมากนะฮะแต่ว่าคือจริงๆอยากจะถามว่าก่อนที่พี่เพนมาทำไอศครีมร้อยช่างเนี่ยทำอะไรมาก่อนฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทำขนส่งโลจิสติกส์ค่ะค่ะ
แล้วพี่มามาทำไอติมได้ไงฮะมันไม่เกี่ยวกันเลย
เอ่อ แนวกระแสพอดีเรากำลังมองหาอาชีพใหม่ตัวหนึ่งที่คิดว่า เอ่อ อะไรที่มันเป็นอาหารคือคือผู้คนก็ต้องบริโภคอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แล้วก็หลักส่วนหนึ่งก็ถามว่าทำไมถึงต้องเลือกไอติม เพราะว่าไอติมกับเมืองไทยมันเป็นเมืองร้อน การทำตลาดง่ายอยู่แล้ว
ครับผม อืมแล้วทำไมถึงได้เลือกทำไอติมโบราณทั้งที่คือไอติมก็มีหลากหลายรูปแบบให้ให้เลือกทำทำไมถึงได้เลือกแบบเป็นแบบโบราณฮะ
<chuckles> เอ่อ กระแส กระแสรักสุขภาพ กระแสของการนิยมทานอาหารอ่า
ครับ
กระแสของตลาดเก่า
อืม
ช่วงนั้นมันกำลังมาค่ะ เราก็เลยคิดว่าอะไรที่มันเป็น
ครับ
Trend และอย่างระหว่างตรงนั้น
ครับ
ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาค่ะ มันก็โอเคตอบรับ
อืม ดีเลยนะฮะแต่ว่าย้อนกลับไปสมัยก่อนคือเวลาเขาขายไอติมเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาจะมีถังแบบนี้ถูกไหมเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนี่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคุณผู้ชมนี่นี่คือถังใส่ไอติมสมัยก่อนเวลาเขาไปขายคือสมัยเนี้ยมันเป็นรถเข็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันทันสมัยแต่สมัยก่อนเขาเป็นอย่างนี้ฮะอันนี้เปิดได้ไหมพี่
ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ๆ ๆถูกค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ อา ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาจะเขา ได้ค่ะ เขาจะแบก แบกเป้ใส่หลังแต่แต่รู้สึกเหมือนเหมือนจะแน่น
โอ้แน่นนะแน่นแน่นไม่เป็นไรคือเปิดมามันก็เป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นกระติกโลหะกันกันความเย็นไม่ให้ออกไปข้างนอก
เหมือนจะแน่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เป็นกระติกข้างในเป็นแก้วใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือสมัยก่อนแล้วเขาก็สานอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ <chuckles>
เอาละครับในส่วนของปัจจุบันนี้นะครับไอติมโบราณร้อยช่างเนี่ยมีทั้งหมดกี่รสชาติฮะ
ตอน ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง รสค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับตอนที่เริ่มต้นตอนแรกพี่เพนทำมากี่รสฮะ
ยี่สิบสอง รสค่ะ ประมาณ สี่ห้า รสค่ะ
ตอนนี้รสชาติที่เป็นน้องใหม่ที่สุดคือรสอะไรฮะ
อ่า เป็นพวกข้าวหลามเย็นค่ะ
แล้วในส่วนของรสชาติที่แบบ popular ที่สุดขายดีที่สุดคือรสไหนฮะ
โอ้ มีหลายตัวค่ะ ถั่วดำ ข้าวเหนียว ข้าวหลามเย
ครับผม
ข้าวหลาม ข้าวหลามเย็นอะนะคะ ชาชักปักษ์ใต้
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็ข้าวโพดคลุกเนยจ้ะ
คือในส่วนของรสชาติพวกนี้คือพี่เพนก็ต้องคิดพัฒนาต่อยอดเรื่อยๆไม่มีหยุดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ๆ ๆใช่ค่ะ
พี่เพนครับไอติมโบราณร้อยช่างเนี่ยนะครับมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงครับ
ส่วนแรกเลยก็ต้องคัดสรรวัตถุดิบ สิ่งที่เราเน้นมาก
ครับ
อู้ เรื่องของวัตถุดิบเรื่องของความสะอาด
ต้องดี อย่างเช่นข้าวโพดก็ต้องเป็นข้าวโพดที่ดีข้าวเหนียวก็ต้องเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ดีครับผมฮะ
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะเป็นเม็ดใช่ค่ะถูกต้องค่ะเท่านั้นเองค่ะ อืม หลักการง่าย ๆ ของการทำไอติมร้อยชั่งไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยค่ะ
ครับผมอืมก็คือเหมือนกับการทำไอติมทั่วไปเลยถูกไหมครับ search ดูหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่ส่วนสำคัญคือ
ถูก ถูกค่ะ ถูกถูกค่ะ ความสะอาดและวัตถุดิบคัดสรรเท่านั้นเอง
วัตถุดิบต้องดี ครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าปัจจุบันนี้นะครับมีในส่วนของ Delivery ด้วยแล้วก็มีแฟรนไชส์ด้วยตรงนี้รายละเอียดเป็นไงครับ
กรณีของแฟรนไชส์เนี่ย เรา เราเปิดตาม ทั่วไปตามต่างจังหวัดอะนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ส่วนมากก็จัดเลี้ยงก็จะอยู่ในกทมในกรุงเทพ
ครับอืมอันนี้คือในส่วนของเดลิเวอรี่
ค่ะก็เป็นลักษณะของ ดิลิเวอรี่ ใช่ค่ะแต่ในลักษณะของของการขายเนี่ยเราก็กำลังหาตัวแทนแล้วก็คนที่เข้ามาร่วมกิจการตรงนี้ด้วย
ครับ พี่เพนครับที่ผ่านมาตอนที่พี่เพนทำไอติมร้อยชั่งเนี่ยนะครับมีมีอุปสรรคอะไรบ้างฮะ
อุปสรรคมันก็จะเป็นไอติมนอกเพราะว่าในส่วนหนึ่งขืองของการ
ครับอ ม ที่เป็นคู่แข่งทางการตลาดถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ถามว่าคู่แข่งไหมมันคือคนไอติมคนละแนวค่ะคือไอติมวิทยาศาสตร์กับไอติมจากธรรมชาติไอติมนอกเขาเงินทุนจะหนากว่า
ครับผม อืม ครับเขามีการทำการตลาดมีการทำสื่อมีโฆษณาอะไรพวกนี้
อ่าใช่ ใช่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 ค่ะ
นะแต่นี่เราอาศัยเป็นแบบปากต่อปาก
ใช่ค่ะปากต่อปากแล้วส่วนหนึ่งที่เราขายเนี่ยเราเน้นตลาดตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยเราไปเลยจุดแรกที่ลงคือโรงพยาบาลเพราะสิ่งเนี้ยมันจะเป็นแบรนด์การันตีตัวหนึ่งที่เราเข้าตามโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลดังๆตามหัวเมืองต่างๆ
ครับ อ๋อ คือโรงพยาบาลให้การยอมรับให้เข้ามาขายได้แปลว่าของก็คือต้องมีมาตรฐานปลอดภัยปิดท้ายนะครับอยากให้พี่เพนฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ว่าข้อคิดในการประกอบอาชีพหรือว่าเป็นเคล็ดลับดีๆที่พี่เพนอยากฝากคุณผู้ชมเชิญครับ
ถูกถูกค่ะ ถูกค่ะ ข้อคิดนะคะก็คือเอ่อทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคมันอยู่ที่การเรียนรู้ความอดทนค่ะ
ต้องอดทนว่างั้นนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่เราได้มาง่ายๆอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ทุกอย่างมีอุปสรรคหมดค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่เพนครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับไอเดียไอดูในวันนี้นะครับเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นมาจากความเปลี่ยนแปลงนะครับในการทำธุรกิจจากเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าของไอเดียนะครับทำเกี่ยวกับโลจิสติกแต่ว่าวันหนึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงอาชีพเขาก็มองหาสิ่งที่ใกล้ตัวนะฮะสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำมาต่อยอดนะครับนำมาสร้างงานสร้างรายได้เกิดเป็นไอติมร้อยชั่งขึ้นมาครับซึ่งปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของนักทานไอติมทุกคนเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าหากคุณผู้ชมนะครับมีไอเดียอย่าเก็บไว้กับตัวนะครับลงมือทำและทำด้วยความตั้งใจและอดทนนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับ เอ่อข้าวโพดดีกว่า
ช่วงไอเดียไอดู
โอ้ย ได้เวลาทำงานแล้วเหรอเนี่ยเอ้าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดอาชีพ ไอ ดี ไอ ดูได้เองฮะผมกำลังนอนหลับสบายอยู่เลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าหมอนใบนี้นะฮะเป็นของฝากจากทีมงานที่เขาซื้อมาฝากผมนอนสบายมากหนานุ่มและที่สำคัญนะครับวัสดุเนี่ยยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ ไอ ดี ไอ ดู ผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกับไอเดียดีๆในการทำหมอนครับหมอนใบนี้นะฮะหมอนหนุนพลอยจันทร์นะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้นะครับเขาเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยเอาละครับอย่าช้าเลยฮะไปไปจังหวัดฉะเชิงเทรากัน
Audio Jungle.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่กุ้งครับเจ้าของหมอนหนุนพลอยจันทร์ไอเดียในวันนี้นั่นเองครับสวัสดีครับพี่กุ้งครับทำไมถึงได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำหมอนเป็นเพราะอะไรฮะ
สวัสดีครับ เอาช่วงแรกแฟนทำอยู่คนเดียวต้องมาช่วยไม่ไหวฮะมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ทำไม่ไหว
ครับผมอ๋อ ครับ คือเมื่อก่อนทำควบคู่ไปก็คือแฟนดูแลเป็นเป็นเหมือนงานอดิเรกถูกไหม
ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
พอตอนหลังให้มันเริ่มชักโตออกมาดูเต็มตัวเลย
ครับผม ครับผมครับ
ครับผมอืม แล้วจุดเด่นของหมอนหนุนพลอยจันทร์นี่คืออะไรพี่ที่แตกต่างจากหมอนทั่วไปเนี่ยฮะ
ก็ผ้าเราจะหนามากเพราะเป็นผ้าเศษผ้ามาจากโรงงานทำที่นอน
ครับผม เนี่ยแหละฮะอ่าครับผม
นะฮะครับผม แล้ว ข้างใน
ครับ
จะเป็นฟองน้ำกับใยซึ่งจะยุบยากนิดนึง
แบบนี้ ขั้นตอนการทำหมอนหนึ่งใบเนี่ยพี่เริ่มจากอะไร
ต้องไปขนมาจากโรงงานก่อน
ครับผมคือคือขนวัสดุตัวนี้ถูกไหมตัวนี้นะ
นะฮะ ขน ครับผม ขนมาแล้วแยกว่าวัสดุแรกต้องเอาไอ้ชิ้นส่วนไหนไปทำเปลือกหมอนชิ้นส่วนไหนจะทำไส้เล็กหน่อยก็ทำไส้เสร็จแล้วก็เย็บ
อ่า ครับ อ่า ครับ ใช่
ไปนี้
ครับอืม
นะฮะก็ ปกติจ่ายจ่ายงานตามบ้าน
ครับผมก็คือขั้นตอนก็คือมีผ้าเนี่ยแหละเอามาขึ้นรูปเป็นเป็นตัวหมอนถูกไหมแล้วก็ใส่ซิปใส่อะไรก็ว่าไปถูกไหม
ครับผม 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 ครับผม
แล้วก็เอาไส้ยัด
ครับผม
ครับ
When I first met you, I thought I'd forget you. You, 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 you.
อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางในการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับให้กับคนในแถวนี้ด้วยนะฮะ
ครับผมครับผมก็คนตำบลคลองหลวงแพ่งนี่ก็จะมาผมก็จ่ายงานตามบ้านครับผม
ครับผม อืม มาทำหมอนกัน ครับผมมาขอคำปรึกษาได้
ได้ครับได้ครับ
นะครับอยากจะมีงานอยากจะมีอาชีพกันนะฮะเอาละครับพี่กุ้งปิดท้ายครับอยากให้พี่กุ้งฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยที่อยู่บ้านสนใจอยากจะมีอาชีพใหม่ๆมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วก็ดูรายการอยู่สนใจอยากจะมาลองทำหมอนเนี่ย
ได้ครับ ครับผม เศษผ้าเนี่ย มันใช้ได้หมด
ครับ
เรามาต่อทำแล้วแต่เรานะฮะแล้วก็ถ้าข้างในไม่มีมาหาผม
ครับ
<laughs> เพราะว่าเอาไปหั่นยัดได้
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยเอาไปเอาเอาเอาจริงๆเราก็ขายเศษวัตถุดิบด้วยนะฮะแต่เอาไปยัดข้างในได้เศษที่นอนของเก่าเราเก่าเงี้ยเรามาเย็บต่อแบบที่ผมทำเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็สามารถมาทำเป็นหมอนได้สมมติเศษ ผ้าห่มเราเก่าแล้ว
ครับ
บางส่วนใช้เราก็มาตัดมาทำเป็นที่นอนได้มันก็แทนที่จะไปทิ้งฝังกลบหรือว่าเผาทำลายเราก็ใช้ตรงนี้ดีกว่า
ได้ ครับก็นำมาสร้างประโยชน์ได้
ได้
วันนี้ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับไอเดีย I Do ที่ผมพามานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นมาจากผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาเปลี่ยนอาชีพนะครับแล้วก็มองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างงานสร้างรายได้ สิ่งที่เขานำมาสร้างประโยชน์ก็คือนี่ฮะคุณผู้ชมครับเศษวัสดุนะครับที่บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เอาไปทิ้ง แล้วก็ย่อยสลายยาก แล้วก็เปิดเกิดมลภาวะนะฮะเกิดทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ดี แต่ว่าผู้ชายคนนี้ครับนำมาสร้างประโยชน์จนกระทั่งเกิดมาเป็นหมอนที่นอนสบาย สร้างงานสร้างรายได้ให้กับตัวเขา และก็คนในชุมชนครับถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียนะครับอย่าหยุดนิ่งอย่าเก็บไว้กับตัวลงมือทำครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และถ้าหากคุณผู้ชมประสบความสำเร็จนะครับเราเจอกันอย่างแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับ
When I first met you, I thought I'd forget you. You, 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 you. We wake up, we wear the mistake.